คนนี้นี่ถือว่าเป็นนักเตะคนโปรดของเจ๊ณปัจจุบันณตอนนี้นะ นับแค่ปรีซีซั่นนะ นับแค่สองนัดที่ผ่านมาเนี่ย ที่แดงเดือดในไทยแล้วก็ไปเจอเมลเบิร์นวิกตอรี่เนี่ย ซีดาน อิกบาล โอ้โห ตัวนี้ ของดีเลย ของดีบอกเลย เป็นนักเตะที่ จริงๆเจ๊ได้เขาเรียกอะไรนะ เขาเนี่ยประวัติเขาคือเขาเป็นลูกครึ่ง เป็นลูกครึ่งอ่าอิรักกับปากีสถาน เป็นอิรักกับอ่าพ่อเนี่ยเป็นปากีสถาน แม่เป็นอิรัก แล้วเกิดในเมืองแมนเชสเตอร์เลยเว้ย แล้วก็เข้าอ่ามาอะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ จนตอนนี้อายุ สิบเก้า แล้ว อยู่กับทีมมา สิบ ปีแล้ว และติดทีมชาติอิรักไปเรียบร้อย ความน่าสนใจคืออะไร ความน่าสนใจคือนี่เป็นนักเตะอิรัก คนแรก คนแรกเลย ในประวัติศาสตร์ของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เออ แล้วก็เป็น เป็นเขาเรียกอะไร เป็นนักเตะ อ่า เอเชียใต้คนแรก ที่เกิดในอังกฤษแล้วได้ลงสนามให้แมนยูไนเต็ด และได้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีก นี่คือแค่ประวัติเขานะ เออ ชื่อเขาก็มาจากซีเนดินซีดานนั่นแหละ พ่อแม่เขาชอบเขาเลยตั้งให้ว่าเป็นซีดาน แต่นามสกุลอิกบาล ก็ตามนั้น ก็ล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเนี่ย เล่นดีมาก เล่นดีมากถึง ถึงมากจริงๆอ่ะ เออ เจ๊ได้เห็นในเกมแดงเดือดในบ้านเราเนี่ย เล่นกับชาลีซาเวจ เล่นกับดอนนี่ฟานเดอร์เบก โอเค ฟานเดอร์เบกอาจจะไม่ได้เด่น แต่การที่เขาเล่นร่วมกับสามคนเนี้ย ทั้งชาลีซาเวจ ทั้งซีดานอิกบาล เฮ้ย มันโอเคนะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ น่าจะเขาเรียกอะไร น่าจะไปได้ น่าจะไปได้กับ กับ กับความเป็นนักเตะดาวรุ่ง เออ น่าจะไปได้กับการเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ขึ้นมาจากอะคาเดมี่ เพราะนั้นเนี่ย โอกาสของเขาถ้าได้ลงเล่นมากกว่านี้ในยุคของเทนฮากเนี่ย อาจจะได้เห็นอะไรดีๆจากเขา และเพื่อนร่วมรุ่นอย่างชาลีซาเวจ อย่างเจมส์การ์เนอร์ อย่าง อ่า ใครอะข้างบนก็พวกฟาคุนโดเปเยสตรี อามัดเดียโล ซึ่งตรงเนี้ยเหมือนที่เจ๊ดำตั้งชื่อคลิปวันเนี้ย แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อะ นักเตะพวกเนี้ย คือนักเตะที่จะขึ้นมาเป็นอนาคตของแมนยูไนเต็ด แต่มันไม่มีอะไรรับประกัน นึกออกไหม เออ เพราะนั้น เพราะนั้นอาจจะต้องเอาใจช่วยกันหน่อย เจ๊ชอบเขาตรงที่ว่าเขากล้าเล่น เนาะ เขากล้าเล่น สองคือเขาเล่นฟุตบอลฉลาด อันนี้เป็นสิ่งที่แม่งหายากในนักฟุตบอลดาวรุ่ง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะนักฟุตบอลดาวรุ่งเนี่ยมักจะต้องการโชว์ เพื่อที่ว่าให้โค้ชได้เห็น ให้เพื่อนร่วมทีมได้เห็น ให้รุ่นพี่ได้เห็น แต่ บางครั้งการโชว์น่ะมันทำให้ตัวมึงเองอะดูไม่ดีดูแย่ แล้วโอกาสมันจะหายไป แต่ซีดาน อิกบาล เล่นในสิ่งที่เขาควรเล่น ไอ้จังหวะซีดาน turn เกมกับเมลเบิร์นวิกตอรี่เนี่ยมันเป็นจังหวะแก้ไขถ้าดูดีๆนะ เขาไม่ได้มาซีดาน turn แบบมั่วซั่วตัวเหลงแบบเลี้ยงๆมากูจะซีดาน turn ไม่ใช่ จังหวะจะปะทะกับคู่ต่อสู้เสียหลักต้องทำยังไงก็ได้ให้บอลอยู่ในการครอบครองเขาเลยหมุนเป็นซีดาน turn แล้วบอลก็กลับมาอยู่ในการครอบครองนี่คือการเล่นที่จะได้บอกว่าเล่นฉลาด นี่คือคนที่เล่นบอลฉลาด เลโอเนลเมสซี่ก็ไม่ได้เลี้ยงจากแดนตัวเองตลอดเวลา เขาเลี้ยงในพื้นที่สุดท้าย ปุ๊บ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 เข้าไปยิงคริสเตียโนโรนัลโดคาริมเบนเซม่าก็ไม่ได้วิ่งหาตำแหน่งตัวเองบริเวณกลางสนาม แต่เมื่อเข้ากรอบเขตโทษหรือพื้นที่สุดท้ายเมื่อไหร่คุณจะเห็นสองคนนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหาตำแหน่งยิงประตูได้นั่นคือสิ่งที่นักฟุตบอลที่ดีต้องมี และเราแอบเห็นในตัวซีดาน อิกบาลแต่ไม่อยากคาดหวังกลัวผิดหวังจริง กลัวผิดหวัง เนาะอีกคนที่ดีคือฮานิบาลเมชบรีก็ดี เนาะชาลีซาเวตพวกเนี้ยมึงขึ้นมาเถอะมึงขึ้นมาเลย ขึ้นมากดดันในพวกนักเตะอย่างเฟร็ดอย่างสกอตแม็กโทมิเน่ ขึ้นมากดดันในนักเตะพวกนี้ ทำให้พวกนี้มันรู้ว่าแบบมึงจะมาเล่นอีลุยฉุยแฉกเช้าชามเย็นชามไม่ได้แล้ว เนาะ นั่นก็คือนักเตะที่เจ๊ดำชอบในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมานะสำหรับซีดาน อิกบาลนั่นเองนะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไปอย่าเพิ่งไปเขาเรียกอะไรอย่าเพิ่งไปกดดันมันมากอย่าเพิ่งไปคาดหวังจนมันแบบเดี๋ยวมันจะเวอร์เกินไปเดี๋ยวมันจะ มันจะแบบ เดี๋ยวมันจะหลอนน่ะ <laughs> ใช้คำนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะหลอนเดี๋ยวมันจะหลอนนะสำหรับซีดาน อิกบาลนะแต่ส่วนตัวชอบนะส่วนตัวเจชอบเขา เจชอบเลยล่ะซีดาน อิกบาลนะ